สวัสดีครับ วันนี้เราขอแนะนำบริษัทเรานะครับ บริษัทเราคือบริษัทสยามโอคามูระอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างโอคามูระคอร์ปอเรชั่น กับบริษัทสยามสตีลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งนับเวลาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ย่างเข้าปีที่ ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเปรียบกับอายุของคนก็เท่ากับว่าเรากำลังเข้าสู่วัยเบญจเพสพอดีนะครับ ซึ่งอยู่ในวัยที่มีความพร้อมและความสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะครับ โอคามูระเป็นที่รู้จักในฐานะบริษัทเฟอร์นิเจอร์สำนักงานชั้นนำในของประเทศญี่ปุ่น และมียอดขายในธุรกิจนี้จากสำนักงานใหญ่ถือเป็นอันดับ สี่ ของโลก เราเป็นบริษัทญี่ปุ่นรายแรกที่ทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์และสำนักงาน รวมถึงธุรกิจชั้นวางสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตในประเทศไทย พันธกิจขององค์กรเรานะครับ คือการมีส่วนร่วมกับสังคม โดยการรวมตัวสำหรับบุคลากรที่มีแนวความคิดทางธุรกิจที่หลากหลาย และมีคุณภาพที่เชื่อถือได้นะครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เป็นเรื่องที่ท้าทายมากในการปฏิบัติภารกิจของเราภายใต้สถานการณ์ที่จะต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าเราสามารถจะเอาชนะได้ด้วยการทำงานเป็นทีมที่ดีนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเต็มไปด้วยโอกาสทางธุรกิจของเรา โครงการอาคารสำนักงานจำนวนมากกำลังดำเนินการสร้างอยู่ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาของห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้ออีกหลายแห่งทั่วประเทศ ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสทางธุรกิจของเราเช่นกันนะครับ เรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอสถานที่ทำงานที่ยอดเยี่ยมให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจร่วมงานกับเรา โชว์รูมและพื้นที่สำนักงานของเราเนี่ยจะปรับปรุงใหม่และเสร็จในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ เราต้องการแสดงให้ลูกค้าเห็นถึงบรรยากาศของการทำงานของพนักงานเรา ซึ่งทำงานอย่างมีชีวิตชีวา ในสถานที่ที่แตกต่างกันเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการทำงานที่สูงสุด เราสนับสนุนให้การทำงานเป็นทีม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเช่นเดียวกับการพัฒนาของตนเอง ซึ่งทางบริษัทเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนในทุกๆด้าน ในการพัฒนาทักษะของพนักงานของเรา เรายินดีที่จะต้อนรับคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถพิเศษนะครับ ที่ต้องการออกจากคอมฟอร์ตโซนและมีความเป็นมืออาชีพ งานที่ท้าทายรอคุณอยู่นะครับ มาร่วมงานกับเราสิครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณครับ